สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับ EP ที่ 3 นะครับ เราห่างหายกันไปน่าจะสักประมาณ 2 อาทิตย์ ด้วยความที่ติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะครับ <laughs> วันนี้ขอชดเชยด้วยการ กิจใหม่ของอาทิตย์นี้นะครับ จะเป็น ไข่ เดี๋ยวไปให้ดูก่อนดีกว่า กิจของอาทิตย์นี้จะเป็น Token Power of Knight นะครับ นี่จะเป็นกิจไข่นะครับ กิจกรรมตีไข่นะครับ นี่ไอเทมที่จะได้รับนะครับ ที่ดีที่สุดคือ Power of Knight นี่ โทเค็นสำหรับตีประดับไนท์ข้างซ้ายนะครับ กระเป๋าพึ่งโล่ ปาก ATK หูมูน โอดิน HDE ลูโอรินะครับ แล้วก็พวกนี้ไข่ต่างๆ โอเค วันนี้เราจะเล่นกันทั้งหมด 5,000 cc นะ 5,000 cc ปู่ชิวเมื่อกี้เพิ่งจะ มีชื่อได้โทเค็นเม็ดล่าสุดไปนะครับ มา เราจะไปหวังโทเค็นได้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเพิ่งจะออกเมื่อประมาณ 1 ชั่วโมง ไม่ถึงอะมั้ง <laughs> โอเค วันนี้เราจะเล่นกันทั้งหมด 50,000 point นะครับ 50,000 point ก็อยู่ประมาณสัก ตีกลมๆก็ประมาณ 100M นิดๆนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ขอ AB สักนิดนึง อ้าว กดอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่สิ ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เข้า PP มั่วจริงๆ มา วันนี้เราจะเล่นทั้งหมดนะครับ 50,000 point ก็ 50,000 point ก็ประมาณ 500 รอบ โอเค 500 รอบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ ใน 500 รอบนี้นะครับ ลุย รัวๆเลยนะ รัวๆไปเลยนะ 500 รอบ น่าจะใช้เวลาเป็น พักใหญ่ๆครับ กว่าจะครบ 500 รอบ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่า เราได้อะไรบ้างจาก 500 รอบนะครับ เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่ง นั่งเลยดีกว่าไหม นั่งเลยดีกว่า ตัวจะได้ไม่ต้องขยับ กดมันอยู่ตรงนี้แหละ กดให้เมื่อยมือไปเลย 500 รอบ <laughs> ใครที่เคยมาเล่นแล้วนะครับ โอกาสที่ไข่ลม ค่อนข้างเยอะนะ คำว่าไข่ลมก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ขอแสดงความเสียใจด้วยแบบนี้นะครับ คือเขาเรียกว่าไข่ลมนะ <laughs> ดีที่สุดนะตอนนี้คือโทเค็นนะครับ Power of Knight นะครับ ในกิจนี้คือ Power of Knight นะครับ ส่วนรองลงมาผมให้เป็น HD ELU นะ ดูท่าทางแล้วเราน่าจะต้องมาลุ้น HD ELU มากกว่า <laughs> เพราะว่าโทเค็นเพิ่งจะออกไป นี่คนนี้เมื่อกี้ได้ไป ชูชิวยังกดอยู่เลย นี่สายบ่อน ร้อนทุกวันเพราะว่า ลองถามราคาเล่นๆไหม ลองถามราคาเล่นๆนะ หลอกทดสอบ เพราะว่าเมื่อกี้ชื่อเขาเด้ง ขายอะไร เขางงอะไรเนี่ย คุณได้ไปเมื่อกี้ไง งงอะไรเนี่ย <laughs> ขายไปแล้ว 14,000 โอ้ ราคาดีนะเนี่ย ขายไป 14,000 ตอนนี้ดีที่สุดคือกุญแจมั้งเนี่ย ท่านรอ เอาคิดไปโน <laughs> ขยับขึ้นมาจากกุญแจ เอ้ย ลองลงมาจากกุญแจพูดผิด ลองลงมาจากกุญแจก็คือ รีสกิล M5 น่าจะได้นะครับ รีสกิล กดให้เมื่อยมือไปเลย ที่พอมีราคาแล้วขายได้ไวก็น่าจะเป็น กุญแจนะครับ กับ อะไรนะ อันเนี้ย กัม กัม <laughs> ผมว่าโทเค็นน่าจะยากอะ เพราะมันเพิ่งออกไปเมื่อกี้ เรามาลุ้น HDE ดูดีกว่า HDE ดูก็เท่ากับ พอๆกับเรา เท่าทุน คิดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันตีสักประมาณ 100M เนาะ แล้วก็หัก ของที่ได้นิดหน่อย ถ้าเราได้ HDE ดูคือเราไม่ขาดทุนนะครับ เพราะว่า 5,000 cc ก็ตีประมาณ 110M ประมาณนี้ครับ หักพวกของที่เราจะได้ด้วยก็นั่นแหละครับ เท่าทุน ถ้ามานะ เรามาลุ้น HDE ดูกัน ตอนนี้แทบจะไม่มีคนเปิดนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะออกไปเมื่อไม่นานอ่ะ ไม่น่าจะถึงชั่วโมงครับ ก่อนที่ผมจะทำคลิป วันแรกคือเปิดกันแบบโหรัวมาก ประดับขวาถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเป็นไนท์นะครับ น่าจะอยู่ที่พี่แสน EX 1 อันนะครับ แล้วก็ จานโดมที่เป็นกิลวันพีซอีก1อันนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงน่าจะอยู่กับ หมอนโมนะ หมอนโมกิลโนเนมนะครับ หมอนโม ตอนนี้ก็น่าจะ อยู่กับแมวส้ม เห็นว่าแมวส้มจะใช้ฟาร์มใช้เล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวน้ำหนักเต็มแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาไอ้นี่อีกทีนึงนะ ผมว่าผมจะโยนเป็นไวท์บูเข้าคลังนะครับ ถ้ามันเต็มนะ เพราะว่าถ้า 5,000 ซีซีเนี่ย ผมว่ามีโอกาสที่ ได้ไวท์บูเต็มตัวนะครับ เฮ้ย ได้กุญแจหลายอันอยู่นะเนี่ย 3 แล้ว เฮ้ย โอเค 3 อันก็ 9M แล้วนะ แต่ยังไงเราต้องได้ HD ELU นะครับ เราถึงจะไม่เจ็บตัวนะครับ ไม่ต้องไปหวังโทเค็นเลยครับ เพราะโทเค็นเพิ่งออก มันไม่น่าจะแบบออกติดกันทุกชั่วโมงอ่ะ เพราะนี่มันก็วันที่ 7 แล้วอ่ะ ผมถือว่าผมฟุกนะ ผมได้เม็ดแรก <laughs> ตีไปแล้วด้วย แตกไปแล้วเรียบร้อย ไม่มีชื่อเขาเลย ตอนนี้น้ำหนัก 5,600 แล้วนะ ประมาณ 5,600 แล้วเดี๋ยวเราเก็บ ไว้บูตอนสักประมาณ 7,000 กว่าๆ 8,000 ก็ได้ ยังได้เยอะ ถ้าได้พวกกัมพวกกระเป๋าพวกอะไรพวกนี้น้ำหนักมันไม่ได้เยอะครับ มันจะต้องแบบ กล่องวอลเนี่ยอาจจะแบบมีน้ำหนักหน่อยอะไรเงี้ยครับ กล่องวอลไว้บูปั๊มเนี่ยมันน่าจะแบบน้ำหนักเยอะหน่อย แต่ว่ามันก็ได้ทีละ100 150 มันไม่ได้ถือ อ้าว ของดีมา1ชิ้น เฮ้ย หูมูลมา หูมูลมานี่เราเจ็บตัวครึ่งเดียวนะตอนเนี้ย <laughs> ยังถือว่าเจ็บตัวอยู่ แต่ว่า เจ็บตัวไม่เยอะมากแล้ว มีหูมูลมาช่วยประมาณ สัก ถ้าตีกลมๆอ่ะ 30M อ่ะ แล้วเดี๋ยวไปรวมกับ พวกกุญแจพวกอะไรอ่ะ ก็ ตอนนี้ก็หาอีกสักประมาณ 60M น่าจะไม่เข้าเนื้อแล้วนะ เนาะ น่าจะใช่ <laughs> เปิดรัวๆไปเลยจ้า น้ำหนักประมาณ 7 จะ 7,000 แล้ว ที่ผมเลือกใช้ CC เพราะว่า CC ตอนนี้ราคาตลาดมันอยู่ 22,000 นะครับ 21999 เนี่ย ถ้ามันใช้เนี่ยคือ100 แคสนะครับ ก็เท่ากับCC 10 อัน เท่ากับ CC 10 อัน ก็ตกแล้วประมาณ 220,000 นะครับ กลมๆ แต่ถ้าเราเลือกที่จะใช้เซเนียมันจะเป็น 250,000 ถ้าเราใช้ CC เล่นเนี่ย มันจะประหยัดกว่าประมาณรอบละ 30,000 นะครับ แล้วถ้าเราเล่นแบบ เยอะอ่ะ มันคุ้มครับ รอบละ 30,000 รอบละ 30,000 100 รอบก็ 3M แล้วนะ ที่มันประหยัดไปอ่ะ น้ำหนักตอนนี้ เก็บก่อนดีไหม อีกสักหน่อยแล้วกัน มันยังไปต่อได้อีก เดี๋ยวไว้ 3,000 แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บไว้เนาะ ให้มันเป็นเลขกลมๆแล้ว อ้าว Power of Night มายังไงก่อน มายังไงก่อน มายังไงครับ Power of Night มันจะออกติดกันเกินไปแล้วนะ ไม่ได้หวังเลยนะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย มายังไงก่อน มาได้ยังไงเพิ่งออกไป <laughs> งงสิครับ ไม่ได้หวังโทเค็นเลยนะครับ <laughs> โอ้พูดตั้งแต่ต้นคลิป เราไม่ได้หวังโทเค็นเลยนะครับ เราเก็บไว้ก่อนนะ 3,000 เดี๋ยวช่วยกันจำนะ ช่วยกันจำอะไรผมทำอยู่คนเดียว <laughs> โอเค เก็บไปก่อน 3,000 เดี๋ยวบูครบ 3,000 แล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บ เนาะ เดี๋ยว 3,000 แล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้น่าจะยังได้อีก เหลือๆเลยครับ ตอนนี้เราคือกำไรแล้วนะ ตอนนี้เราคือกำไรแล้ว เพราะฉะนั้นเราเปิดเล่นไปเลยครับ เราคือกำไรแล้ว ที่เหลือคือกำไรครับ เราลงทุนแค่ 5,000 ซีซี ประมาณ 110M นะครับ ก็ประมาณ 2,000 เนาะ ได้ประมาณ 2,000 2,200 อ่ะ 100 2,300ดีกว่าเนาะเฮ้ยผมว่าเกิน ครับ มีครับ มันน่าจะเท่าไหร่นะ 8M มั้ง เรากดกันต่อดีกว่า ยังไม่หมด กดให้มันหมดไปตอนนี้เรามีลูกค้ารอรับ กัม <laughs> อันนี้น่าอาจารย์คิวนะครับ อันนี้คนที่อยู่ในคิวโนเนมนะครับ อันนี้เล่นอยู่ด้วยกัน ผมจำไม่ได้ว่าแดงกับเหลืองอันไหนมันแพงกว่ากัน เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดู status ก่อนนะ เราเปิดกันต่อ แดงมันได้15ครับ ตอนนี้106อัน108อัน กัมนี้ก็ได้ 10M แล้วนะเนี่ย โอ้ย รอบนี้กำไรเยอะนะเนี่ย ไม่คิดเลยนะ ผมไม่คิดว่าโทเค็นจะออกเลยนะครับ เพราะว่า มันเพิ่งออกไป <laughs> จริงๆ คือไม่คิดว่ามันจะมาจริงๆ อันนี้ผมพูดไอ้นี่เลย เพราะว่าผมทักตั้งแต่ตอนเริ่มทำคลิปแล้วว่าผมหวังแค่ HD กีลูแค่นั้นเลย ไข่ลมอีกแล้ว โอ้ย 5,000 อ้าว ปากใหม่มาอีก หูมูลปากใหม่ 500 700 1,200 มาแล้วครับผม กำไรนะครับ รอบนี้กำไรล้นๆเลย <laughs> โอเคเลยอ่ะ โอ้โห เป็น 110M ที่คุ้มมากๆ ไม่ถือว่า ตอนแรกก็ลังเลอยู่นะว่าจะเกลือไหม เพราะว่า เราหวังแค่ HCE รูอ่ะ พอมันมา2ชิ้นนี้ก็พันกว่าบาทแล้วนะครับ พันกว่านี่คือเราเจ็บตัวแค่ไม่กี่ร้อยนะ ถ้าเราไม่ได้โทเค็นนะครับ อีก50นะ บูอีก50แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ
Tøgn, gomul søgn, forn minnismál. Hefnd og hatur nefnd,
บูยังไม่มา
öfundarból. Á vígvöllum vónin hon doyr. Hátt for heljargrind,
โอเคเรียบร้อย
garmurinn doyr.
จบไปแล้วนะครับ กับ 5,000 cc นะครับ ไม่พอเล่นแล้วนะ ผมขอสรุปก่อนนะ เมื่อกี้เราเอาไว้กับคลังเข้าไป 3,000 ขวดเนาะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเราจะได้ไว้ 3,900 นะครับ บู 2,950 กัม 128 อัน กล่อง XP 104 อันนะครับ แล้วก็ไข่ 4 นะครับ ได้ 2 ชิ้น ปั๊ม SP ปั๊มวอลได้ 28 นะครับ แล้วก็ไข่ special ธรรมดาได้ 2 อัน ได้คูณ 303 เล่มนะครับ รีสกิล 2 อัน แล้วก็ HP 30 กล่อง อันนี้ก็สัก 80,000 น่าจะได้ก็ 2M แล้วนะเนี่ย แล้วก็ไข่ 2 อันนี้มีกิโมโนนะ H แล้วก็มี HE HE 1 อัน ไข่ 3 1 อัน แล้วก็ได้หูมูล 1 อัน แล้วก็ปาก ATK อีก 1 อันนะครับ แล้วก็มีใบกันแตก 1 อัน กุญแจ 5 อัน และอันนี้คือที่เราเกินคาดไปมากนะครับ เพราะว่าเราจะหวังแค่ HD Elu <laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับ เพจด้วยนะ แล้วก็YouTube ด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ช่องใหม่ที่เรากำลังจะทำลายล้าง <laughs> เพราะว่าเราจะเล่นทุกกิจกรรมนะ แล้วเราจะถ่ายมาเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ